สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ตาลในขนมตาล Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ตาลมีงานประดิษฐ์มาทำเล่นกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสนะคะคลิปที่แล้วพี่ตาลทำเป็นต้นสนนะคะคริสต์มาสประดับโต๊ะนะคะ หรือว่าเอาไปทำบอร์ดนะคะ หรือเราจะไปดัดแปลงทำเป็น mobile หรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ไอเดียของน้องๆเลย แต่วันนี้นะคะพี่ตาลมีอีกหนึ่งตัวที่อยากจะมาทำเล่นกับน้องๆนะคะ ก็คือตัว Snowman นั่นเอง เป็นสัญลักษณ์ของวันคริสต์มาสอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คลิปที่แล้วพี่ตาลสอนอันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำตัว Snowman นะคะ จากไหมพรมกันดีกว่าค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ น่ารักด้วยนี่ ดูแล้ว อยากทำกันหรือยัง เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการทำ Snowman นะคะ หรือว่าตุ๊กตาหิมะนะคะ ก็คือเจ้าไหมพรมสีขาวนุ่มฟูอันนี้เลย แล้วก็ที่พี่ตาลใช้ก็คือเป็นกระดาษอันนี้นะคะ ช่วยในการทำตัวปอมๆตุ๊กตาหิมะนั่นเอง ก็กรรไกรนะคะ เราเริ่มจากการกะเอานะคะว่าเราอยากได้ตัวตุ๊กตาหิมะนี่ใหญ่แค่ไหนนะคะ เราก็มาตัด ตัวนี้เลยก็คืออันนี้จะเป็นแบบที่เอาไว้พัน ตัว ไหมพรมนะคะ อันนี้มันจะดูบางไปพี่ตาลก็เลย ขอใช้2อันทำแบบนี้เลย ให้มันหนาขึ้นหน่อยนึงวัดตรงกลางนะคะ ดูว่า ให้มันเท่ากันสองข้างนี้นะคะ แล้วเราก็ตัด แบ่งตรงกลางนะคะ เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ ตัวแบบมัน เดี๋ยวเราจะมาพันไหมพรมลงไปเลย เริ่มอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหน็บเอาไว้อย่างนี้นิดนึงก่อน กันหลุดเนาะ แล้วก็พันไปเลยนะคะ ก็ให้เยอะนิดนึงนะคะ จะได้ตัว snowman ที่ฟูๆนะคะ พี่ตันก็พันมาเยอะพอสมควรแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมา มัดกัน อันนี้เราก็ตัดได้เลยนะคะ ปึ๊บ เราก็เอาปลายไหมพรมนะคะ ยัดลงไปในรูที่เมื่อกี้เราตัดเอาไว้นะ ด้านนี้เลย จะมีรูเล็กๆอยู่ จริงๆเราตัดลึกกว่านี้ก็ได้นะคะ พี่ตันตัดมันจะตื้นไปหน่อยนึง แล้วก็เอามามัดกับอีกด้านนึงเลยนี่ตรงปลายอีกด้านนึงนะคะแล้วก็คล้องลงมาตรงนี้เลยนะคะ ให้มันมา นี่มัดอย่างนี้นะ เห็นชัดไหมเอ่ย จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดเลย แล้วก็มารัดให้มันแน่นมากๆเลยนะ เพื่อปอมๆเราจะได้ไม่หลุดนะ นี่ตรงนี้เราก็รัดให้มันแน่นหน่อย จากนั้นนะคะเราก็มาตัดสองฝั่งนี้เลยค่ะ ตัดออกเลย นี่นะคะเราสอดกรรไกรเข้าไปแล้วก็ตัดเลย แล้วเราก็ดึงออกมาเลย นี่นะคะเราก็ได้มาประมาณนี้แล้ว แต่เส้นมันยังไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็มา ฉีกอย่างนี้ออก ให้มันเป็นกลมๆนิดนึงแล้วก็มาเล็มนะคะให้มันเป็นลูกบอลนั่นเองนะคะ หรือว่าตัวสโนว์แมนของเรา ก็คือมันต้องกลมใช่ไหม ตัดเลยนะ หลังจากที่เรานะเล็มไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้มันกลมจะสวยไม่สวยนี่ขึ้นอยู่กับตอนเล็มเลยนะให้มันแบบ กลมนะคะแล้วก็ เนียนที่สุดเลย พี่ตาลก็ยังเล็มไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะเดี๋ยวก็จะเล็มไปเรื่อยๆเนาะนี่ก็จะได้มา1อันแล้วนะคะอันนี้เราจะทำเป็นตัวของเขานะคะเดี๋ยวเรามาทำส่วนหัวกันส่วนหัวก็จะเล็กลงมาหน่อยนะเดี๋ยวเราต้องมาทำตัวปอมๆแบบนี้ ให้เล็กลงมากว่าอันนี้นิดนึงเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ เราก็ต้อง ทำให้มันเล็กลงเราจะทำใหม่ก็ได้นะหรือว่าเราจะตัดให้มันเล็กลงสักแถวหนึ่งนะก็ได้นะ โอเค เรามาทำอันต่อไปเลย อาจารย์ใช้อันนี้แหละแต่ตัดออกนิดนึง โอเคเลย เราก็ได้มา ส่วนตัวนะคะอันนี้แล้วอันนี้ก็เป็นส่วนหัวนะคะนี่เลย2ชิ้นแล้วนะคะสำหรับตัวปอมๆนะคะตุ๊กตาหิมะของเราจากนั้นนะเดี๋ยวเราก็เอากาวใช้ปืนกาวเนาะยิงให้มันติดกันนี่เป็นส่วนตัวกับส่วนหัวนะคะแล้วก็มาตกแต่งหน้าตา แล้วก็ใส่จมูกใส่หมวกให้เขานะคะก็จะได้ตุ๊กตาหิมะน่ารักน่ารักแล้ว เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลย นี่ ทำไม่ยากเลยนะคะสำหรับปอมๆ2ชิ้นนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ตาลตกแต่งแล้วจะออกมาน่ารักแค่ไหนสำหรับตุ๊กตาหิมะตัวนี้นะคะ นี่เลย นี่นะคะพี่ตาลก็ติดจมูกแครอทเรียบร้อยแล้วสีส้มๆเนาะ เดี๋ยวหาตามาติดนะ อันนี้เราทำเป็นพวงกุญแจก็ได้นะอุ้ย ห้อยน่ารักน่ารักนะ เฮ้ยทำออกมาแล้วก็เหมือนลูกเป็ดเหมือนกันนะ <laughs> น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะ ลูกกระตานะคะพี่ตาลใช้เป็นลูกกระตาปลอมที่มันดุกดิกได้นี่นะ เดี๋ยวเราก็ติดกาวเลยเนาะ <laughs> ใกล้แล้วใกล้จะเออเหลอละ <laughs> เฮ้ยจมูกมันหลุดอ่ะ เดี๋ยวต้องทากาวเพิ่มนะอันนี้นะคะพี่ตาลก็ตกแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะเสร็จออกมาก็ประมาณนี้เลยนะได้ snowman นะคะตุ๊กตาหิมะอยู่ในขวดโหลนะคะน่ารักน่ารักแล้วก็ตกแต่งด้วยเม็ดโฟมนะคะนี่แล้วก็ดาว ก็ใช้เป็นของขวัญปีใหม่ได้เนาะวันคริสต์มาสนะคะหรือว่า ตั้งโชว์ก็ได้นะไว้ที่ในบ้านของเรานะหรือว่า เราจะเอาไปให้เป็นของขวัญใครก็ได้นะคะออกมาแล้วก็น่ารัก พอได้เนาะ <laughs> snowman ของพี่ตาลก็ปุกปุยมากเลยจมูกก็ยาวๆยังไงนะคะคลิปนี้นะพี่ตาลก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะฝากกดติดตามกันด้วยถ้าชอบคลิปของพี่ตาล ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะยังไงคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยบ๊ายบาย Snowman <laughs> ได้มาเป็นโอลาฟนะคะ ในเรื่องเอลซ่าเลยแต่หน้าตาก็ไม่เหมือนโอลาฟเท่าไหร่นะเพราะตาเขานี้แบบเป็นตาดุกดิกนะมันก็เลยหน้าตาตลกตลกหน่อย <laughs> บ๊ายบายค่ะน้องๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ